ขาวแล้วขาวอีกขาวยิ่งกว่าขาวอีกขาวเวอร์ขาวปังขาวแบบโอโม่ค่ะ
เออ
วันนี้มาในธีมกีฬาสีด้วย
เป็นแบบว่ากิจกรรมแบบว่าก่อนแบบโอลิมปิกเล็กๆอะไรเงี้ยโอโม่ก็เลยจัดกิจกรรมเป็นโอโม่โอลิมปิกครับผมก็ให้ผู้โชคดีมาเจอกับพีแล้วก็มาร่วมกิจกรรมเล่นกีฬาสนุก
เออ
วันนี้แข่งขันกันแบบสนุกสนานไม่กลัวเลอะไม่กลัวเปื้อน
สนุกสนานมาก ครับผมทุกคนก็คือแบบเล่นกันแบบเอาไปเอาตายมาก ก็งงนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าสนุกดี
ความขาววันนี้มันขาวขนาดไหนมันมันยิบยับโอ้โหเหมือนแบบ
เออเออเออ
เออเออเอออ่อยอ่อยหน่อยเออ
เออ
มันก็ขาวบ้างบางเวลา คือถ้าโดนแดดเยอะก็ไม่ค่อยขาวแต่ถ้ามีโอโม่พาสเซลขาวแน่นอนถ้า
ในฐานะแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราความเป็นยังไงบ้างคะกับโอโม่
ก็ดีใจครับก็จริงๆเป็นปีที่สองแล้วที่อยู่กับทางโอโม่มาผลิตภัณฑ์โอโม่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พีเลือกใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างนี้แบบชุดนักเรียนต่างๆที่แบบเห็นว่าแบบสีขาวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เราได้เจอรักแท้ก็มาจากโอโม่ เพราะว่าเสื้อเราขาวไง
เออ
คนก็จะเห็นเรา
เออ
เกี่ยวไหม
เกี่ยวก็ได้เกี่ยวก็ได้
เอออ่ะนอกจากนี้มันมีมันมีแบบเออความประทับใจอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บ้างอืม
ครับผมก็สำหรับโอโม่พลัสไวท์นะครับก็ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วเป็นตัวฮิตของโอโม่นะครับก็ทำให้ผ้าเนี่ยขาวกระจ่างใสนะครับผมและที่สำคัญคือหอมยาวนานถึงสี่สัปดาห์
เข้ากับหน้าฝนช่วงนี้ด้วยเนาะซักแล้วหอม
ไม่อับเนอะ
ใช่ซักแล้วมันอับใช่ไหมครับปกติเจอเจอแบบว่าตัวโอโม่ไปเป็นสูตรน้ำนะครับผมบอกเลยว่าไม่อับแน่นอนแล้วก็หอมยาวนานสี่สัปดาห์แน่นอนครับ
ฝากอีกกิจกรรมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ไหน
ได้ครับผมก็ฝากสำหรับโอโม่พลัสไว้นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทางโอโม่อีกหลายอย่างนะครับก็ฝากด้วยครับสำหรับโอโม่พลัสไว้ครับ
ปีตอนนี้ก็ยังมีงานต่อเนื่องได้เจอเจอกันบ่อยมาก
ครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ที่จะบอกว่า เข้าไปซ้อมคอนเสิร์ตแบบเต็มตัวจริงๆก่อนหน้านี้ก็จะมีการแบบว่ากลับไปออกกำลังกายมาบ้างแล้วก็แบบมีการแบบเรียนนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมมาบ้างครับผมแต่ในช่วงที่เป็นช่วงซ้อมคอนเสิร์ตก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยครับก็จะเป็นแบบทั้งเดือนเลยที่แบบว่าจะหายไปเลยแล้วก็จะไปซ้อมคอนเสิร์ต
เราเตรียมความฟิตพร้อมในเรื่องของสุขภาพยังไงบ้างเพราะว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่แล้วก็หนักสำหรับเรา
ก็เนี่ยแหละครับก็เลยพยายามกลับไปออกกำลังกายด้วยเพราะว่าจริงๆแบบช่วงนี้หน้าฝนด้วยอากาศมันเปลี่ยนบ่อยเลยนะเหมือนแบบพี่ๆหลายๆคนก็ป่วยกันพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออกลับไปออกกำลังกายด้วยดีกว่าเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันค่อนข้างยาวมากแล้วมันก็ใหญ่มากด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราไปแบบเตรียมความพร้อมร่างกายให้มันพร้อม
มันมีความตื่นเต้นอะไรมากขึ้นกว่าเดิมไหมในเมื่อแบบว่าตรงนี้มันแบบค่อนข้างแบบเอออลังการ
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นทุกครั้งเลยแล้วก็เหมือนครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดด้วยที่เราเคยทำมาผมก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่แบบมันใหม่มากๆแล้วก็เราก็อยากจะทำโชว์ทุกอย่างมาให้ดีที่สุดด้วย
อืม
บิวกิ้นจะมาว่าพี่ก็ไม่ได้นะ
เดี๋ยวแฟนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอกับความพิเศษของเราในคอนเสิร์ต
ก็มีหลายๆ part เลยแขกรับเชิญก็พิเศษมากๆ
ก็คือเป็นพี่วัน
พี่หวันเจี๊ยบ อยู่แล้วคนนี้เขาเป็น
แขกรับเชิญเป็นพี่หวานเจี๊ยบ
เออดารา number one
เออ
ไปละเรื่องนี้ เปิดเผย guest อะครับก็จะมีพีแล้วก็มีกินอันนี้คือเท่าที่เผยได้ นะ ที่เผยไม่ได้มีเยอะมากแต่เผยได้คือตอนนี้มีอยู่ที่หนึ่งแล้วก็พีหนึ่ง
เอาเอาเป็นว่าดิว guest เนี่ยมันยากไหมมันมันมันเอาหาคิวให้เขายาก
ก็ยากอยู่นะครับจริงๆเราดิว guest ไว้แบบ เกือบเกือบสามสิบคน อันนี้เรื่องจริง
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริง
แต่ว่าอะไร
บางคนไม่รู้ แต่ว่าเราดิวแบบจริงๆแบบมาประมาณมากกว่าประมาณสามสิบคน ประมาณ ก็คือร้องคนละท่อน ร้องคนละคำหนึ่งเพลงร้องหนึ่งคำ ส่งต่อกันเสร็จละ
กี่ชั่วโมงคะเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้
แปดร้อยกว่าชั่วโมง
พูดไปเรื่อยจริง
แปดร้อยกว่าชั่วโมงคือชั่วโมงที่แบบเราจัดเตรียมงานไง โชว์จริงๆประมาณสี่สิบห้า ไม่ใช่ก็ประมาณสามชั่วโมงครับสามชั่วโมงที่กัน
อย่างล่าสุดก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลคู่มาด้วยในรอบหลายๆปีเป็นยังไงบ้าง
ก็ feedback ค่อนข้างดีครับตอนนี้ก็ขึ้นเทรนด์ใน Spotify ไปแล้วด้วยแล้วก็เอ่อ เอ็ม วี เนี่ยก็ประมาณเกือบจะครึ่งล้านละครึ่งล้านวิวถ้าพูดว่าห้าแสนดูน้อยประมาณครึ่งล้านครึ่งล้านละ ใกล้แล้วครับสองวันแล้ว
แต่ว่า เอ็ม วี ก็คือมีความแบบ อะไรกันนิดนึง
ครูกาดหรอพี่เขากัดแขนหนูหรือเปล่า
เออ
ก็ก็เป็นความแบบน่ารักน่ารักนะจริงๆตัวเพลงมันก็จะสื่อว่า เหมือนต่อให้เราแบบจะแกล้งกันต่อให้เราจะแหย่กันต่อให้เราจะทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยพอเป็นจริงบ้างไม่จริงบ้างส่วนใหญ่ก็จริงอะไรเงี้ย ก็แบบแต่เรายังรักกันเหมือนเดิม
เป็นสมมติว่าสถานการณ์จริงหรือเปล่า
ไม่รู้เลยพี่หนูไม่เคยหาเรื่องเขาเลยอันนี้ต้องฝากถามเขาว่าแบบทำไมเขาชอบมาแบบ ชวนหนูทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ยอมเขาจะแย่อยู่เลย ที่เขาก็บิดแขนจนหนูเขียวไปหมดแล้วเนี่ย
มันมี moment แบบหยอกกันแล้วแบบอุ้ยเราแบบหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้เขาจริง
ก็จริงๆก็หยอกกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยกันตลอดนะครับผมว่าเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนเขาก็น่ารักเราอยากไปเล่นด้วย แต่บางทีเขาก็ไม่ค่อยน่ารัก แต่นี่ก็น่ารักเลย
มีเรื่องอะไรที่อยากให้ยอมบ้าง
อยากให้ยอมอ่ะ ไม่มีอะไรอยากให้ อยากให้บิวกิ้น เป็นกำลังใจให้กันและกันดีกว่าช่วงนี้เราสองคนก็แบบว่าอย่างหนักหน่วงมีทั้งถ่ายภาพยนตร์ด้วยมีทั้งคอนเสิร์ตด้วยก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน
อย่างงานที่ต่างประเทศนะคะช่วงนี้ยังจะต้องมีไป
ก็ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวทางช่วงปลายปีก็จะมีงานต่างประเทศก็มี
เรารับงานเยอะขนาดนี้มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราเลย
คือจริงๆมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่มาก พี่เหนื่อยมาก แล้วพี่ก็ พี่จะไม่ทำงาน
พี่หวานเจ็บร้องไห้ละ
ยกเลิกงานงั้นเราเสร็จการสัมภาษณ์เลยเพราะว่าพี่ไม่
ไม่เดี๋ยว ใจเย็นก่อน
ก็มีครับพยายามดูแลตัวเองนี่แหละถึงว่าจริงๆแบบพอเรารู้ว่าช่วงไหนเราต้องบินเยอะช่วงไหนเราต้องมีงานที่มันหนักขึ้นเลยก็จะพยายามดูแลตัวเองมากขึ้นด้วย ซึ่งหลังๆก็ก็ออกโรงพยาบาลประจำเพราะรู้สึกว่าแบบเออเราไป check up ดีกว่าอะไรที่มันไม่ชัวร์อยากแบบกันไว้ก่อนดีกว่า
มีปัญหาแบบเกี่ยวกับการทำงานหนักๆมันนอนไม่หลับมันเครียดมันแบบคิดอะไรเยอะ
ก็มีนะครับมีนอนไม่หลับบ้างบางทีเราต้องตื่นตื่นเช้ามากๆแบบงานหกโมงเช้าอย่างเงี้ยเราเข้านอนเราเสร็จงานสี่ทุ่มกลับบ้านอาบน้ำนู่นนี่นั่น ก็กว่าจะเสร็จก็ประมาณตีหนึ่งแล้วอ่ะอีกวันนึงก็เสร็จตีห้าอะไรก็อาจจะมีบ้างแล้วยิ่งเราพะวงอีกว่าวินอนแป๊บเดียวเราจะนอนหลับไหมไม่นอนสรุป
<laughs> ตาค้างมาเลย
สรุปก็คือตาค้างตื่นเลยก็มีครับแต่ว่าช่วงหลังพยายามปรับแบบว่า ให้ให้ตัวเองพยายามนอนได้เยอะที่สุดแล้วก็อะไรที่แบบว่าเราเลื่อนเวลาได้ขยับเวลาได้ก็อยากจะขยับเวลาให้มันแบบว่า เออดีต่อสุขภาพเราด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเออเราทำงานมาสักพักนึงแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเราได้เรียนรู้สิ่งนี้มาแล้วแล้วก็พยายามจะทำทุกงานให้ดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าร่างกายเราไปไม่พร้อมอย่างเงี้ยเราไปทำงานแล้วรู้สึกว่าเออมันมันมันก็แบบ เราก็เสียใจเหมือนกันเราก็อยากให้แบบเราทำงานออกมาให้มันดีที่สุด
แต่ก็ยังรับได้อีก
ก็ว่างอยู่หลายอย่างนะพี่ ไม่มีแบบ
อ่ะ
อะไร
พีพีการละครละครไปยันน้องอลินค่ะ
น้องอลินครับ
ไป
น่ารัก
วันนั้นเหตุการณ์วันนั้นไป shot feel อะไรน้องเขา
ก็เจอน้องอลินแล้วน้องอลินเขาเพิ่งมาเล่นด้วย ก็รู้สึกว่าเออก็เดี๋ยวลองเล่นกับอลินดูอลินก็งง พี่ก็งง
น้องเขาแบบเหมือนหน้าเหวอเหมือนกันนะวันนั้นน่ะ
เขาก็คงตกใจว่าแบบเขาไม่ได้ทำแล้วพี่ก็เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่าเอ้ยหยอกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราเอ็นดูเราเห็นอลินน่ารักนะแต่แบบโห
เออเออ เออ
แรกๆแบบเด็กๆเลยวันนี้มีโอกาสได้เจอน้องก็ดีใจมาก
เราไป shot feel เด็กๆบ่อยไหมคะเจอลูกๆพี่ๆดาราอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆบ้างคนแก่บ้าง เพื่อนๆบ้าง ก็เล่นๆด้วยอยากหยอกเล่นด้วยอะไรรู้สึกว่าแบบเวลาเจอกันเราก็เราก็อยากเข้าไปเล่นกับเขาแหละเหมือนที่เราเล่นเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกันด้วย
โอเค
โอเคไหมโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณ